หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด เมื่อจิตใจที่รับพระคริสต์เอาไว้ คนคนนั้นก็ได้รับพลังอำนาจที่จะดำเนินชีวิตเหมือนชีวิตของพระคริสต์ได้ ถ้าพวกสาวกของพระคริสต์ยอมเปิดหัวใจทั้งหมดรับเอาพระคริสต์ แล้วชีวิตและความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าเองจะดำรงอยู่ในใจ คอยเปลี่ยนแปลงพวกเขาตามพระลักษณะของพระองค์ เหตุฉะนี้ โดยผ่านของประทานจากพระเจ้าที่ทรงให้โดยไม่คิดมูลค่า สาวกจึงมีความชอบธรรมตามที่ธรรมบัญญัติกำหนดไว้ แต่พวกฟาริสีปฏิเสธพระคริสต์ เพราะเขาไม่รู้จักความชอบธรรมของพระเจ้า แต่อุตส่าห์ตั้งความชอบธรรมของตนขึ้น พวกเขาจึงไม่ยอมอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้า โรมบทที่สิบข้อสาม อยู่เพื่อองค์พระคริสต์ด้วยชีวิ สัตย์จริง สิ่งใด พอพระทัยข้าจะทำด้วยดี ภักดีพระผู้ไถ่ ด้วยจิตใจ เปรมปรี เป็นทางที่พระเจ้าประทานพรแก่ข้า โอว่าพระองค์ผู้ทรงช่วยโปรดด้วยข้ามอบกายให้ เพราะพระองค์ทรงสิ้นพระชน ให้ข้าพ้นจากความตาย พระอื่นดืนไปไม่เชื่อใคร หัวใจข้าคือบัลลังก์ แต่นี้ไปขอถวายชีวิตโอพระคริสต์โปรดปราณี อยู่เพื่อองค์พระคริสต์รักษาชีวิตไว้ ด้วยชีวิตจิตใจ ขอรับใช้ใกล้ชิด พระองค์ทรงเมตตา ต่อบรรดา ชีวิต ช่วยปลี เปลืองจากทุกข์ให้สุขใน ดวงใจ โอว่าพระองค์ผู้ทรงช่วย โปรดด้วยข้ามอบกายให้ เพราะพระองค์ทรงสิ้นพระชน ให้ข้าพ้นจากความตาย พระอื่นดืนไปไม่เชื่อใคร หัวใจข้าคือบัลลังก์ แต่นี้ไปขอถวายชีวิตโอพระคริสต์โปรดปราณี เอาล่ะครับ ให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา และช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์ โปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ ทำให้ข้าพระองค์เข้าใจพระวจนะของพระองค์ เพราะการเข้าถึงพระวจนะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ชื่นใจกับการสถิตอยู่ของพระองค์โปรดเติมจิตใจของข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์ และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ชีวิตนิรันดร์เริ่มต้นเดี๋ยวนี้ พยานหลักฐานนั้นก็คือ พระเจ้าได้ประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่เรา และชีวิตนี้มีอยู่ในพระบุตรของพระองค์ หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อสิบเอ็ด การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูเป็นตัวอย่างหนึ่งของการเป็นขึ้นมาจากความตายครั้งสุดท้ายของทุกคนที่หลับในพระองค์ เขาวงเล็บเปิดคริสเตียนวงเล็บปิดอาจตาย แต่ชีวิตของพระคริสต์อยู่ในเขา และเมื่อมีการฟื้นขึ้นมาจากความตายของคนชอบธรรม ก็จะเป็นขึ้นมาสู่ชีวิตใหม่ พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิต และชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ ในที่นี้ไม่ได้ระบุว่าเป็นชีวิตฝ่ายร่างกาย แต่เป็นชีวิตที่ไม่ตาย เป็นชีวิตที่เป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าโดยเฉพาะ พระวาทะผู้ทรงอยู่กับพระเจ้า และทรงเป็นพระเจ้า ทรงมีชีวิตนี้ ชีวิตฝ่ายกายเป็นสิ่งที่แต่ละคนได้รับ ไม่ใช่ชีวิตนิรันดร์หรือชีวิตที่ไม่ตายเลย สำหรับพระเจ้าผู้ทรงให้ชีวิตทรงรับไว้อีกครั้ง มนุษย์ควบคุมชีวิตของตนเองไม่ได้ แต่ชีวิตของพระคริสต์ไม่ได้รับมาจากผู้ใด ไม่มีผู้ใดสามารถเอาชีวิตนี้ไปจากพระองค์ได้ พระองค์ตรัสว่าแต่เราสละชีวิตตามที่เราตั้งใจเอง ในพระองค์มีชีวิต เป็นแหล่งกำเนิดแห่งชีวิต ไม่ได้รับมาจากผู้ใด ไม่ได้มาจากสิ่งใด ชีวิตนี้ไม่มีต้นกำเนิดมาจากมนุษย์ เขาจะมีชีวิตนี้ได้โดยทางพระคริสต์เท่านั้น ขณะที่อยู่ในสภาพของมนุษย์ พระองค์ทรงพึ่งอำนาจทุกอย่างจากพระองค์ผู้ทรงสัพพานุภาพ วงเล็บเปิดมีพลังอำนาจเหนือทุกสิ่ง วงเล็บปิด เพื่อชีวิตของพระองค์ ในความเป็นมนุษย์ของพระองค์ พระคริสต์ทรงถวายความเป็นพระเจ้าของพระองค์แก่พระเจ้า วงเล็บเปิดพระบิดา วงเล็บปิด และจะเป็นสิทธิพิเศษที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหลายจะทำอย่างเดียวกันนี้ด้วยเช่นกัน ถ้าเรากลับใจจากการละเมิด และรับเอาพระคริสต์ผู้ทรงเป็นผู้ประทานชีวิต เราจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ และความตั้งใจของเราจะกลมกลืนกับพระประสงค์ของพระเจ้า เราจะมีส่วนในชีวิตของพระคริสต์ซึ่งเป็นชีวิตนิรันดร์ เราได้รับความเป็นอมตะมาจากพระเจ้า จากการที่เรารับเอาชีวิตของพระคริสต์ เรามีส่วนในชีวิตที่ไม่ตายมาจากพระเจ้า ด้วยการรับชีวิตของพระคริสต์ เพราะว่าในพระคริสต์ทรงมีพระเจ้าทั้งสามพระภาค วงเล็บเปิด พระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ วงเล็บปิด ประทับอยู่ด้วย การเป็นหนึ่งเดียวกันของชีวิตนี้มีความลึกลับ และเป็นความร่วมมือของพระเจ้ากับมนุษย์ พระคริสต์ทรงเป็นเนื้อเดียวกับเรา เพื่อที่เราจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ทางจิตวิญญาณ โดยคุณความดีของการเป็นหนึ่งเดียวนี้ที่ทำให้พวกเราก้าวออกจากหลุมฝังศพได้ ซึ่งไม่ใช่เป็นเพียงการสำแดงฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์เท่านั้น แต่เพราะโดยความเชื่อชีวิตของพระองค์จึงกลายมาเป็นของพวกเรา ผู้ที่มองเห็นพระคริสต์ในพระลักษณะที่แท้จริงของพระองค์ และต้อนรับพระองค์เข้ามาในหัวใจจะมีชีวิตนิรันดร์ พระคริสต์ทรงอยู่ในเราผ่านทางพระวิญญาณ และพระวิญญาณของพระเจ้าเมื่อรับเข้าสู่หัวใจโดยความเชื่อแล้ว เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตนิรันดร์ เอาล่ะครับ ให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ทำอะไรไม่ได้เลย ข้าพระองค์ขอฝากชีวิตที่อ่อนแอนี้ไว้กับองค์พระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์ ขอทรงใส่พระคุณของพระองค์ลงในใจของข้าพระองค์ หันเหใจของข้าพระองค์จากความอ่อนแอไปสู่พละกำลังยิ่งใหญ่ของพระองค์ จากความโง่เขลาไปสู่พระปัญญานิรันดร์ของพระองค์ จากความเปราะบางไปสู่ฤทธิ์อำนาจอันยั่งยืนของพระองค์ ขอทรงประทานมุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับแผนการไถ่ที่ยิ่งใหญ่แก่ข้าพระองค์ ให้ข้าพระองค์ได้เห็นและเข้าใจว่าพระคริสต์ทรงเป็นอะไรสำหรับข้าพระองค์ และที่ชีวิตจิตใจความคิดและกำลังของข้าพระองค์ถูกซื้อไว้ด้วยราคาสูง พระคริสต์ได้ทรงประทานให้ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้ให้ต่อกับคนอื่น ขอทรงหนุนชูวิญญาณจิตของข้าพระองค์ขึ้น เสริมกำลังและให้ความกระจ่างแก่ความคิดเพื่อข้าพระองค์จะเข้าใจพระลักษณะของพระเจ้าที่ได้สำแดงออกมาในพระเยซูคริสต์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อข้าพระองค์จะรู้ว่านี่คือสิทธิพิเศษที่ข้าพระองค์จะได้มีส่วนในธรรมชาติของพระเจ้า ข้าพระองค์ยอมจำนนอย่างสิ้นเชิง ข้าพระองค์ขอมอบชีวิตแด่พระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นามพระเยซูเป็นที่เชิดชูเพราะผู้ผู้เชื่อนักหนา เป็นที่ดับโศกบำบัดโรคาความหวาดกลัวลานีไป พระนามประเสริฐรักษาดวงใจปลุกปลอบใจที่ฟุ้งซ่าน เป็นเหมือนมานะแห่งจิต วิญญาณให้กายสำราญสางเพลีย ความตั้งใจของข้าอ่อนเพลียลงความคิดร้อนรนช้าไป เป็นทางหนทางและเจ้าชีวาข้าขอสรรเสริญพระองค์ โอพระเยซูผู้พิทักษ์จิตเป็นมิตรและผู้นำข้า แต่เมื่อได้พบพักพระผู้ไทยจะได้สรรเสริญตามควร